งินห้าร้อยดิ ยืมเงินห้าร้อยพอดี
เอาพี่ไก่มาพอดีเลยพี่
ครับ เออ <laughs> อะไร
ไหนพี่ พี่ยืมผมพี่บอกจะใช้คืนผมวันนี้
ไอ้ห้าร้อยเนี่ยนะ
อืม
โอ้ เอเช้าอยู่เลยแล้วมาทวง งานยังไม่ได้ไปทำเลยเวทียังไม่ได้ขึ้นเลยเนี่ย
พี่ผม
ไม่พี่ยังไม่มีตังค์
เข้าใจพี่บอกผมจะคืนวันนี้ไงผมชอบคนมีสัจจะนะพี่
ก็เข้าใจก็เดี๋ยวให้ขึ้น บนเวทีแล้วลงมาได้ค่าตัวพี่ก็จะให้ตอนนี้พี่ไม่มี
มันจะเลื่อนไปอีกอะดิ
ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อย
โอ้ยทวงแต่เช้าเลยอ้าวโอ้มาพอดีเลย
ครับพี่
เฮ้ยรบกวนหน่อยวะ
อะไรอ่ะ
ยืมเงินห้าร้อยดิ
ฮะ
ยืมเงินห้าร้อยพอดีจะใช้ นี่เอเขา
โอ้โหแต่เช้าเลยเนี่ย
เออนะเดี๋ยวลงเวทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยคืนให้
อืม
มาห้าร้อยก่อนจะได้จบจบ
มา
ซื้ออะไรไปวะเมื่อกี้เนี่ย เหลือเท่าไหร่วะ
เอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้
ครบด้วยนะ
เหลือสามร้อยพอดีไม่ได้กดตังค์มาพี่
อะไรนะ
เหลือสามร้อย ได้ไหม
พี่ยืมห้าร้อย
อ่า
โอมีสามร้อย อ่ะโอเคสามร้อยก็สามร้อย เท่ากับโอเป็นหนี้พี่สองร้อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อะไร
นี่อะไร
เอ้าก็ ที่พี่ยืมโอไง
พี่ยืมผมห้าร้อยจะเป็นหนี้พี่ได้ไง
อ่ะโอเอากลับไป พี่ยืมเท่าไหร่
ห้าร้อย
อ่ะโอให้พี่มาเท่าไหร่
สามร้อย
สามร้อยอ่ะก็เท่ากับว่าโอเป็นหนี้พี่สองร้อย ตามนี้เลยเอ
นะ
เอาไปสามร้อยก่อน
สามร้อยนะ
อีกสองร้อยเดี๋ยวเอาที่โอนะ
เอาได้มึงติดกูสองร้อยนะ ลงห่านกูหักเลยเนี่ยสองร้อย
เอา เนี่ย
โอ้